ตัวให้เลยไม่ถูก เมื่อกี้นึกว่าจะต้องขึ้นไปยังไม่ได้ไหว้แบบพี่อะไร
ตาย
ใช่
อ่ะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ปากกาปากกา
อันใช้ผิดดีไหมตัวเองมันจะได้
โอเค เริ่มจาก
ใครว่างๆก็แบบนะอะไรเงี้ย
ครับ
ให้หนูก่อนก็ดีนะ
เรา
ภาพพี่เปิ้ลกับ
เซ็นไหมเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะเราเซ็น อันนี้มีครบทุกคนป่ะ อันนี้ของพวกเราป่ะ
ใช่แล้ว
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละของพวกเรา เดี๋ยวเซ็นแล้วเอาไปเลยเนาะ เรามีใครมีปากกาป่ะ
มีสีดำมีสีดำอ่ะ แต่เนี้ยมีพี่คนนึงสีขาวไม่รู้ พี่เขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้
ป่ะ
ย่อ
เอาละ
อากาศร้อนมากเขาศิลปินฮอตหรือเปล่าคะ
โยซีบอกว่าให้ใช้ใจดู
ครับ คนแรก
พี่ไม่รู้จะทำยังไง
อันนี้เอาน้องซีมาเลย อ๋อมีอยู่แล้วเหรอ อันนี้ของใครอันนี้เอาไปเลย
อันนี้คนละใบคนละสองใบ
ใช่ใช่ใช่
คนละใบ
ร้อน พี่ต้องอันนี้หลัง
บอกไม่มีมือเลย
แต่จำได้เราจะรู้
อันนี้
ทูบีทูบี
ใช่อย่าลืมนะมียา
อันนี้แจกเลยใช่ป่ะ อันนี้แจกกระเป๋าอันนี้ครับ
เปิ้ล
ครับเซ็นสอง
ไหนแยกสมุดได้ไหม นี่ป่ะ
อันนี้ครับ
นี่เด็ก ขอมาอาจารย์ที่มาแจ้งเลย
เออเอาไปไหน
ยกขยกมา